อ่ะครับตอนนี้ผมก็เป็นเครื่อง P ห้าสิบเอ็ด Mustang นะครับในเกม Battlefield ไฟว์ Battlefield ห้า โอเค เครื่องบินลำหนึ่งอยู่ข้างล่างเรา โอ้ยนี่มันเยอะอะไอ ไอไอร้อนอะ <coughs> ไอร้อนมันเยอะผมมองไม่เห็น มันเป็นคลื่นๆบนจอเห็นปะมันเป็นสั่นๆสั่นๆ โอเค มีเครื่องข้าศึกอยู่ข้างหลังเรา Brake off brake off หมุน โอเคพร้อม มือใหม่หัดขับครับโทษที มามามาเอาใหม่เอาใหม่ทำตัวให้เคยชินตัวตัวให้เคยชิน มาเล่นอีกเกม เอ เอ ดูจังวะ โอ้โอยโอยโอยเอ เอ ดูสัตว์ โอ้ fuck โอเค ได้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  brake off brake off เออเป็นไงล่ะ เจอ brake off เอเอช่วยด้วยเอเอ หัวไต่ขึ้นไปแล้วดิ่งลงมา ยังเอาอยู่ไหม ไม่เอาผมแล้วนะโอเค ซ่อมก่อน โอ้ fuck มันยังเอาอยู่มามา ตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา Brake off ยังตามอยู่ไหมโอเคยังตามอยู่ มา ตามมามาอีกก็มาเรื่อยๆมา ยังตามอยู่ไหม โอเค ได้เวลา ขอแก้แค้นหน่อยเถอะ กำนึงกำนึงกำนึง ฮึบหมุนตัว อึบ นี่ โอ้ยโอ้ยเอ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 ใจเย็น ยิงไม่โดนเลยโว้ย ลีดลีดลีดให้ได้ลีดให้ได้ ลีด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  ลีดลีด แกหนีฉันไม่พ้นหรอกเพื่อน ลงพื้นไป โอ้โอชิต ได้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 มาเปลี่ยน maneuver ใหม่ก่อนอาจจะวนอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ มา ซ่อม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  ซ่อมกัน เอาใหม่เอาใหม่ มาเชี่ยแม่ง ขับเครื่องบินในเกมนี้แม่งยาก ยากมากชินแต่ใน War Thunder โอเคมุมนี้ไม่ได้ พี่เล่นบินหมุนเป็นวงกลมแบบนี้คุณพี่ โอเคล่วงสวย โอ้ for fuck's sake โอเค enemy enemy spotted เป็นเครื่องสต็อกเลยนะมาแตงผมเนี่ย โอเคเครื่องบินคลาสสิกล่วง เดี๋ยวผมมีจรวดมาด้วยโอเค อาจจะไม่ได้คิวเยอะเท่าไหร่นะครับแต่จะพยายามให้เอาให้ได้ gameplay ดีๆ เนื่องจากผมบินไม่เก่ง ด้วย โอเค ได้ suppression มา คอยสอดส่องไว้ครับบินโอ้ยแม่งไอร้อนแม่งเยอะมากมองพื้นลำบากมากตาลายหมดเลยเนี่ย โอ้ คิดถูกไหมเนี่ยมาบินด่านเนี่ย อืม โอเคนั่นมาสแตงโอเคเอเอ โอ้ shit โอเคผมบินไป resupply จรวดกัน อ๋อเครื่องบินอยู่นี่ frame rate ผมตกเอ้ยไม่ใช่ ping ping เยอะ ping เยอะไม่ใช่ frame rate ping ร้อยหนึ่งมันวับวาบเห็นปะ มาโหลดจรวด วนกลับไป นี่แหละที่ผมจะเอาคือ bomber มา รอปืนหายร้อน ชะลอชะลอ โอเคได้ bomber เรียบร้อย bomber ร่วง ต่อไปก็ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า โอเค บี เอฟ ร่วงสวยงามหืม ping เยอะแล้วยังไงวับวับเลยเห็นว่าเครื่องผมวับวับเลย โอเคสวย ทีนี้ก็ ได้เวลาแล้ว เรียบร้อย <laughs> ได้คนหนึ่ง ของน่านฟ้าให้ได้ ถ้าเราของน่านฟ้าชัยชนะก็เป็นของเรา โอ้ช่วยด้วยมือไม้หัดขับ สำหรับคนที่อยากให้ผมสอนเล่นเครื่องบินนะครับผมเอาตัวเองยังไม่รอดเลยครับจากที่คุณเห็นอยู่เนี่ย <laughs> มา โอเคเตรียมตัว spot ศัตรู โอ้ยมัน warp อะเล็งมันไม่อยู่นิ่งเลยเห็นว่าเป้าแม่งวับวาร์ป ไอ้ ping เหมือนเหมือนไออ๋อน่าจะ Call of Duty น่าจะอัปเดตอัตโนมัติอยู่ครับมี patch season หกมา โอ้ fuck โบกี้ เจอแล้วโบกี้ โอเคเต็มตัวหักขึ้น maneuver ม้วนตัว อยู่ไหนเอ่ย อันนั้นเจอแล้ว เกือบชนเพื่อนโอเคมาแตงเราหางแดงครับแรงสามเท่า โอ้เดี๋ยว บี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้าข้างหลังเพื่อน อ่ะ fuck กูจะตายไหมเนี่ย เบียร์ไปไหนละมีสองลำ ค่าสายตา โอเค ลงกระสุนกัน <coughs> โอ้ shit แม่ง intense ว่ะ ไหนเอ้ยเพื่อนเจออะไรไหมเลโกลัสดวงตาของเจ้าเห็นอะไร ถ้าเจ้าไม่เห็นแล้วก็ ข้าจะใส่ดับศัตรูแล้วนะ โอ้โหมันหลบมันโดดหลบมันโดดหลบ <laughs> มันโดดหลบอืม โอเค เติม supply <coughs> โอ้ยคอผม <laughs> มา คอยระวังไว้คอยระวังไว้เรามีหน้าที่เป็นเครื่องบิน fighter คอยระวังลาดเราไว้ เอ๊ะผมจำได้ว่ามันกดดูหันข้างในเครื่องบินได้ แต่มันต้องไปปรับปะหรือว่าไม่ได้วะ เห็นแม่งชอบโชว์ในตอนโชว์ reel gameplay ของเกม Battlefield ว่านี่หันได้เท่อะไรเงี้ย ไม่มีอะไรเลย ไม่โดนไม่โดน อ่ะเครื่องบินข้าศึกมาแล้วเต็มตัว เข้าไป dogfight ได้วู้ข้าเฝ้ารอเวลานี้มานานแล้ว ชาละวันหนุ่มของข้า ฮิตรัวๆฮิตรัวๆ โอเครอปืนร้อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไปไหนล่ะจ๊ะโอเคเครื่องบินร่วงสวยงาม ขอบคุณมาก เอ เอ โอเคได้ เอ ช่วย gameplay เน้นเน้นยิงต่อนะครับไม่เน้น kill <laughs> บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้าข้างหน้าเรา กำลัง dogfight อยู่เลย โอเค maneuver นี้เราพลาดเราเลี้ยวตามไม่ทัน โดน ต่อที่เพื่อน เดี๋ยวมาแป๊บ ไม่โดน โอเควนมาละ กูคนโอ้ยเชียเอเอ โอ้ fuck เพื่อนเกิดอะไรขึ้นทำไมได้ตอนโอเคเครื่องบินข้าศึกระเบิด <laughs> แม่งชนกันกลางอากาศ ถ้าเป็น War Thunder นี่เดี้ยงคู่ครับ โอเค โหลด ซ่อมซ่อมเร็ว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  เอ๊ะ โอเคนั่นมัสแตง มัสตังกูซัง แหม หลบหลบ วับวับมากเลย โอเคเราจะชนะละ นิดเดียว อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ ดูรอบๆให้ชัดเจนก่อน มาคอยสักคิวก่อนจบ ได้หนึ่งสวย โอ้ชิด บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้าโบกี้สิบสองโอเค บันเดตสิบสอง มันจบแล้วพวกเยอรมันเจ้าแพ้ไปแล้ว โอ้แม่งสตอเฉยเลยไอสัตว์เอ้ยแม่งเออ อย่าไปโล โอเคจบก่อน เรียบร้อยครับ จบตา dogfight อย่างเดียวเลย <laughs> แต่คือแต้มไม่ค่อยสวยอะเนอะก็เอาเป็นว่าลงลงไว้แล้วกัน ก็ โอเคครับเดี๋ยวดูแต้มกันก่อนก็คือ ผมฆ่าสามตายศูนย์นะครับทำ damage ไปดูได้ไหม อืม ไม่ไม่มี damage ให้ดูเลยว่าทำไปเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเนี่ยครับก็คือ gameplay ของ P ห้าสิบเอ็ด ดี Mustang นะครับเป็นเครื่อง fighter อเมริกานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดี